นี่คุณสิริพงศ์นะอันนี้จาก ภูมิใจไทย
ค่ะ
ในกระทรวง
พี่น้องครู
ศึกษานะฮะ
แล้วก็
อวยพรปีใหม่ฮะ
ทาง
แล้วก็ยังได้แจกแจง
ท่าน นะครับตลอด
นะสิ่งที่จะดำเนินการเป็นประโยชน์ให้กับลูกหลานคนไทยระบบการศึกษาไทยตลอดปีนี้ด้วยฮะ
ค่ะ
ก็ได้มีหลายนโยบายนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะถูกใจแล้วก็โดนใจคุณครูทุกๆท่านนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ยกเลิกครูอยู่เวรนะครับแล้วก็การจัดหานักการให้ทุกๆโรงเรียนนะครับซึ่งแนวคิดของท่านรัฐมนตรีก็คือว่า สวัสดิภาพทั้งในชีวิตของครูเนี่ยมีค่ามากกว่าทรัพย์สินของโรงเรียน นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องของเด็กๆนะครับก็คือการ เพิ่มงบประมาณการจัดหางบประมาณอาหารกลางวันให้สำหรับโรงเรียนขยายโอกาสก็คือจะมีงบอาหารกลางวันให้ถึงชั้นม สาม นะครับการจับคู่ครูคืนถิ่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ปีที่แล้วเราใช้ระบบ ที เอ็ม เอส จับคู่จับคู่ครูคืนถิ่นคุณครูสามารถที่จะดูได้ว่าปลายทางของเราถ้าเกิดว่าเขาอยากย้ายตรงกับเราเราก็สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้เลยปีนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเอกไม่ต้องตรงกันก็สามารถย้ายได้หลังปีใหม่นี้ก็จะเป็นระบบ ที อาร์ เอส ก็คือทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ในระบบออนไลน์คุณครูจะสามารถดูได้ดูได้ว่าที่ไหนว่างเขาต้องการเอกอะไรคู่แข่งเรามีเท่าไหร่เป็นเรียลไทม์นะครับซึ่งระบบนี้ก็จะทำให้เรื่องการย้ายปรับถิ่นฐานของคุณครูเนี่ยโปร่งใสตรงไปตรงมามากยิ่งขึ้น นะครับปีหน้าสิ่งที่จะท้าทายอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของธนาคารหน่วยกิต ที่ตอนนี้เนี่ยเราคิดถึงว่าการเรียนรู้ไม่ใช่มีแค่อยู่ในห้องเรียนแล้วผู้เรียนน่าจะต้องสามารถนำทักษะชีวิต มาเป็นหน่วยการเรียนรู้ได้ธนาคารหน่วยกิตครับจะเป็นตัวหนึ่งที่ที่ขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้ เด็กที่หลุดออกจากออกจากระบบไปจำนวนมากการใช้ระบบธนาคารหน่วยกิตก็จะช่วยได้ ธนาคารหน่วยกิตจะช่วยในการลดเวลาเรียนของเด็กให้เด็กสามารถเลือกสิ่งที่เรียนตามความต้องการของเขาได้การออกแบบการเรียนรู้มีมากมายหลากหลายขึ้นซึ่งตัวนี้ก็เป็นความท้าทายของพวกเราชาวกระทรวงศึกษาเช่นเดียวกัน นะครับและก็อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสุขาดีมีมีความสุขนะครับหลังจากที่นโยบายนี้ประกาศออกไปหลายต่อหลายที่นะครับหลายต่อหลายโรงเรียนหลายต่อหลายชุมชนได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีนะครับวันนี้ก็แวะไปเยี่ยมโรงเรียนมาคุณครูก็บอกว่าดีใจที่มีผู้บริหารมามาตรวจห้องน้ำ นะครับเพราะว่าเรื่องห้องน้ำเนี่ยมันเป็นสุขภาวะขั้นพื้นฐานที่เด็กๆเนี่ยเขาควรจะได้รับและผมคิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามาโรงเรียนอย่างมีความสุขอีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือ การลดภาระหนี้สินครู
นี่คือบางส่วนนะในคลิปที่ทางโฆษกนะกระทรวงศึกษาธิการนะ
เป็นนโยบาย รัฐมนตรีว่าการ ท่านรัฐมนตรีช่วยเช่นเดียวกัน
นะคุณสิริพงศ์โอ้สรุปร้อยเรียงมาว่า
เข้าใจว่าตอน พื้นที่เนี่ย
ทำอะไรมาบ้างแล้วปีหน้าต่อยอดอะไรต่ออีกบ้าง
แล้ว
นะก็เป็นโอกาสสวัสดีปีใหม่อวยพร ผ่านการทำงาน
ยัง
ค่ะ